รู้ไหมตรุษจีนเกิดจากสัตว์ร้ายการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ทุกคืนก่อนขึ้นปีใหม่ สัตว์ร้ายชื่อว่าเหนียนจะออกมาอาละวาดทำลายหมู่บ้าน กินพืชผลและทำให้ผู้คนหวาดกลัว จนวันหนึ่งมีป่าเฒ่าผู้ฉลาดพบว่าเหนียนกลัวเสียงดัง สีแดงและแสงไฟ เมื่อถึงวันปีใหม่ ชาวบ้านจึงจุดประทัดแขวนโคมแดง และแต่งตัวเป็นสีแดง พอเหนียนเห็นก็ตกใจหนีไป และไม่กลับมาอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาผู้คนเฉลิมฉลองในวันนี้ทุกปี แต่นี่ไม่ใช่แค่ตำนาน ในความเป็นจริงตรุษจีนเกิดจากปฏิทินจันทรคตะจีน ที่ใช้กันมาตั้งแต่ 3,000 ปีก่อน ชาวจีนโบราณถือว่าวันขึ้น1ค่ำเดือนที่ 1 เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ พวกเขาไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษแจกอั่งเปาและกินอาหารมงคล เพื่อขอให้ปีใหม่เต็มไปด้วยโชคดีและความอุดมสมบูรณ์ และนั่นคือที่มาของเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนไม่ใช่แค่ตำนาน แต่คือการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความหมายที่ดี เช่นเดียวกับการค้าขาย เริ่มให้ดีมีสไตล์ขายให้ปัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก็แค่อยากขายดี